ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ครั้งที่ 1 ของนายประมวลเหลาแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองนาเลิศ ผู้รับการประเมิน นายประมวลเหลาแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองนาเลิศ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 อัตราเงินเดือน 69,040 บาท ปฏิบัติการสอนและการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในสถานศึกษาดังนี้ 1. ปฏิบัติการสอนร่วมกับครูประจำชั้น หรือครูประจำวิชา จำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 2. สังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอนร่วมกับครูในกิจกรรมเปิดชั้นเรียน จำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 3. เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ของโรงเรียน จำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 4. นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครู จำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 5. จัดกิจกรรมเสริมสร้างการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียน จำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รวมชั่วโมงการสอนทั้งสิ้น 6 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ องค์ประกอบที่ 1 ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ สถานศึกษามีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี และหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการเรียนรู้ของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน บริบทของสถานศึกษาและท้องถิ่น ครูจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ ใช้สื่อเทคโนโลยีเพื่อสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ วัดผลและประเมินผลด้วยเครื่องมือที่หลากหลาย ส่งเสริมให้ครูมีการวิจัยในชั้นเรียน นิเทศ กำกับติดตาม และจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา ความสำเร็จด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามหลักสูตรและมาตรฐานของสถานศึกษาดังนี้ 1. ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษาที่ผ่านมา คะแนนเฉลี่ยรวมสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ 2. ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษาที่ผ่านมา คะแนนเฉลี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ 3. ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต รายวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษาที่ผ่านมา คะแนนค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ 4. นักเรียนได้รับรางวัลกิจกรรมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 ระดับเหรียญทอง ประกอบด้วย 1. กิจกรรมการแข่งขันวาดภาพด้วยโปรแกรมเพนท์ประเภทที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นป.1 ถึงป.6 2. กิจกรรมการแข่งขันคีตะมวยไทย ระดับชั้นป.1 ถึงป.6 3. กิจกรรมการแข่งขันคีตะมวยไทย ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 4. กิจกรรมการประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 5. นายประมวลเหล่าแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองนาเลิศ ได้รับคัดเลือกให้รับรางวัล บุคคลดีเด่น ประจำปี 2566 จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนได้รับการประกันคุณภาพภายนอก จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา การศึกษาปฐมวัย และการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับการรับรองเป็นโรงเรียนรอบรู้ด้านสุขภาพ ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช 2565 ปีที่ 5 ติดต่อกัน เป็นโรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กประถมวัย บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย แห่งประเทศไทย นอกจากนี้ผู้เรียนได้รับการช่วยเหลือตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ ครูมีการเยี่ยมบ้านนักเรียน จัดหาทุนการศึกษาเพื่อมอบแก่นักเรียนที่มีฐานะยากจน 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม วางแผนและกำหนดนโยบายกลยุทธ์ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา บริหารจัดการด้วยรูปแบบการบริหารนาเลิศโมเดล ประกอบด้วย N Network หมายถึง เครือข่ายความร่วมมือ A Assurance หมายถึง การประกันหรือการรับรอง L Learning หมายถึง การเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง E Ethics หมายถึง มีจริยธรรม R Resolutions หมายถึง การแก้ปัญหาร่วมกัน T Technologies หมายถึง ใช้เทคโนโลยีในการบริหารจัดการและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ 4. ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย สถานศึกษาสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชน องค์กรภาครัฐและเอกชน เพื่อร่วมกันพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยได้รับความร่วมมือในการดำเนินงานและการสนับสนุนด้านงบประมาณจากเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่องทุกปีดังนี้ ทุนการศึกษาจากกองทุนพระครูคัมภีรธรรมกิจ และกองทุนพิมพ์ลายประหยัด มอบทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนเรียนดี ทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนมีมารยาทดี ทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนที่ได้รับรางวัลในการร่วมการแข่งขันทางวิชาการ ทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนที่มีความสามารถด้านกีฬา ได้รับสนับสนุนเครื่องคอมพิวเตอร์สำหรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนจำนวน 5 เครื่อง 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้บริหารพัฒนาตนเองโดยการประชุม อบรมอย่างต่อเนื่อง และนำความรู้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารสถานศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา รายงานผลการพัฒนางานที่เสนอตามประเด็นท้าทาย เรื่อง การพัฒนาการนิเทศภายในสถานศึกษา โดยใช้ห้องเรียนเป็นฐาน โรงเรียนบ้านหนองนาเลิศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 โดยได้ทำการศึกษาสภาพปัจจุบัน ปัญหา และความต้องการ การวางแผนการนิเทศ การสร้างคู่มือและเครื่องมือนิเทศ นิเทศครูผู้สอนอย่างน้อยเดือนละ 1 ครั้ง ครูทุกคนได้รับการนิเทศ กำกับติดตาม การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และการบริหารจัดการชั้นเรียน จัดกระบวนการเรียนรู้ และการปฏิบัติงานในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ องค์ประกอบที่ 2 การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ได้รับการแต่งตั้งจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 ให้เป็นคณะกรรมการ ประกอบด้วย 1. คณะกรรมการประชุมผู้นำองค์ความรู้สู่การเปลี่ยนแปลงด้านการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ระดับศูนย์อำนวยการเครือข่าย 2. คณะกรรมการสอบสัมภาษณ์ในการคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูผู้ช่วย กรณีที่มีเหตุความจำเป็นหรือเหตุพิเศษ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช 2566 3. คณะกรรมการออกข้อสอบและผลิตข้อสอบ และคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องกับการออกข้อสอบและผลิตข้อสอบในการคัดเลือกบุคคล เพื่อสรรหาและเลือกสรรเป็นพนักงานราชการทั่วไป ตำแหน่งครูผู้สอน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 หัวหน้าสนามสอบ
4
การดำเนินการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ตชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2565 คณะกรรมการที่ปรึกษา
5
พี่เลี้ยง ในการประเมินสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา เป็นระยะเวลา 1 ปี
6
คณะอนุกรรมการการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา 2560 ที่
องค์ประกอบ 6
3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพปฏิบัติตนโดยยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ
ปฏิ
อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และต่อผู้เกี่ยวข้อง กล้าคิด กล้าตัดสินใจ และกล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม และไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ มีวินัย และการรักษาวินัย โรงเรียนบ้านหนองนาเลิศ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการตรวจสอบผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่ 1 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนครเขต 1 เป็นอย่างสูงมา ณ ที่นี้ค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ